นี่กูพามึงไปคลินิกจัดกระดูกนะไม่ได้พาไปหาหมอนวด อันนี้ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับหมอ
ก็เดี๋ยวจะเดินแก้วแก้วกระพริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักประมาณ5นาทีแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งแก้วไว้ประมาณ8 นาทีค่ะ
ฟังเสียงโอ้ เสียงโตป๊อกปักป๊อกปักไม่
อย่าง นี้เจ็บไปไหมคะ
อันนี้ใครที่กำลังอยู่ทุย ใครที่กำลังจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดและกด Subscribe ด้วยเอาให้ถึงแสนซับไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยนะครับวันนี้ ไม่ได้มารีวิวรถนะทุกคนแต่ว่าวันนี้รู้สึกแบบ เหมือนเป็นออฟฟิศซินโดรมนิดๆหน่อยๆนะทุกคนมันแบบ คอบ่าไหล่มันตึงๆปวดๆเมื่อยๆไงก็ไม่รู้นะ ก็เลยวันนี้เนี่ยจะไปคลินิกนะไปให้หมอเขาตรวจสอบดูหน่อยนะทุกคนว่าเราเล่นมือถือมากไปหรือเปล่าหรือว่าแบบ ออกกำลังกายผมไม่ได้เข้าฟิตเนสด้วยใช่ไหมบางทีมันก็ต้องแบบมีเส้นอะไรที่มันแบบยังตึงยังติดติดขัดขัดนะเหมือนกับเวลาถอดเสื้อถอดอะไรแล้วเนี่ยมัน กางแขนได้ไม่สุดด้วยแล้วผมเล่นฟุตบอลด้วยไงมันก็เลยต้องไปแบบให้หมอเขาเช็คนิดหนึ่งว่าทั้งคอทั้งตัวเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมปวดช่วงหลังนะด้านล่างค่อนข้างปวดแต่วันนี้เราจะไปคลินิกกันอยู่ใกล้ๆกับโชว์รูมบิ๊กคาร์เรานี่เองนะครับแต่ว่าที่เราจะไปเนี่ยเราจะเอาเจ้า Alphard คันนี้ไปนะครับเป็นปี TOYOTA ALPHARD ปี 2011 นะครับเครื่อง 2.4V คันนี้ขายอยู่ 1,49,000 บาทเท่านั้นเองนะตัวนี้ได้ล้อใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปคลินิกกันดีกว่าเดี๋ยวมีไอ้เจ้าไอ้สักกะหมาไปด้วยนะฮะไอ้สักกะตูนนะครับเดี๋ยวรอมันก่อนนะ น้องเล็กก็ต้องรอมันหน่อยนะฮะ แทนที่มันจะรอเรานะแล้วเราต้องรอมันนะครับ ยังเลยทุกคน มันยังไม่เดินมาอีกอะ ไปเดี๋ยวเราไปนอนรอในรถดีกว่าโอ้โหไหนๆก็เอาผ่านไปทั้งทีแล้ว โอ้ย นอนรอนะทุกคน นอนรอสักกะหมา แต่งตัวยังไม่เสร็จ นอนรอมันก่อน
แต่นี่โหเสริมหล่อกันเนี่ย
นะยัง
ต้องทาลิปมันหน่อยดิโหเอ้ย มันไม่เท่หล่อเท่หล่อเท่
พามันไปคลินิกจัดกระดูกทุกคน มันนึกว่าพามันไปหาหมอนวดมั้ง <laughs> นี่กูพามึงไปคลินิกจัดกระดูกนะไม่ได้พาไปหาหมอนวด
เฮ้ย นั่นแหละ
ใส่ไม้ด้วย
อ้าว
ไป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  โอ้ยเปิดสลูปซะหน่อย
อันนี้ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่
อ้าวสวัสดีครับทุกคน
ไอ้เหี้ยกลางคลิปแล้วเพิ่งหวัดดี
<laughs> โอเค วันนี้เราก็จะไป
หาหมอนวดกัน
พูดเป็นเล่นนะ
ได้งบมาแล้วใช่ไหม
ออก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บ้านแตกไม่รู้นะไอ้เหี้ยบ้านแตกกูไม่รู้นะ ไปเดี๋ยวเราไปเจอที่คลินิกดีกว่าทุกคนหมอรอเราอยู่ละ อะไรครับทุกคนก่อนที่เราจะไปถึง คลินิกนะครับตอนนี้เราแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มเชลกันก่อนเลยนะครับทุกคนก็รถประมาณปี 2011 เนี่ยก็ต้องเติมน้ำมันที่มันแบบมีคุณภาพนิดนึงนะครับแล้วก็เชลเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าใช้ได้เลยอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยบอกจริงๆว่าถ้าเลือกเติมจริงผ่านปั๊มไหนก่อนก็เลือกเชลเลยนะทุกคนปั๊มนี้ดีจริง เราถึงแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในถนนกาญจนานะครับ ใครที่อยากจะมาเนี่ยก็เลย MG กาญจนาภิเษกมานะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าตรงนี้ นิดเดียวเอง เดี๋ยวขึ้นแผนที่แล้วขึ้นตัว location มาให้นะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอด้านในดีกว่าครับ เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในคลินิก OMD นะครับ สาขากาญจนาภิเษกนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอทั้งสองท่านแล้ว เดี๋ยวเราให้คุณหมอแนะนำตัวดีกว่านะครับว่าคุณหมอทั้งสองท่านนี้เขาชื่ออะไรบ้าง แล้วก็ถนัดแบบไหนบ้างเชิญคุณหมอเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ ชื่อว่าปริญญาบุญทาคำค่ะ หรือว่าจะเรียกว่าหมอป๊อปก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิพากรอมรสกุลทรัพย์นะคะ หรือว่าหมอตาลนะคะ เป็นแพทย์จีนประจำสาขากาญจนาภิเษกค่ะ
เดี๋ยวผมถามหมอนิดนึงนะครับ แพทย์แผนจีนกับแผนไทยประยุกต์
ค่ะ
แผนไทยประยุกต์นี่มีอะไรบ้างครับคุณหมอ
แพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะก็
เผื่อคนยังแบบคนดูยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแยกกี่แขนง
ค่ะ แพทย์แผนไทยอะค่ะจะแบ่งเป็น4แขนงนะคะ เป็นเวชกรรมไทย
ครับ
หัตถเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทยนะคะ แล้วก็ผดุงครรภ์ค่ะ ซึ่งคลินิกของเรานะคะจะเน้นทางด้านเพศ เวชกรรมไทยนะคะแล้วก็หัตถเวชกรรมไทยมากที่สุดค่ะแล้วก็จะใช้โดยรวมนะคะการรักษาก็จะใช้การนวดนะคะการปรับสมดุลโครงสร้างร่างกายนะคะแล้วก็จะเป็นการนวด sport massage ค่ะสำหรับนักกีฬาได้ด้วยค่ะ
ไอ้นวดการปรับกระดูกนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
นวดดึงดัดกระดูกค่ะ
นวดดึงดัดอย่างนี้มันหายได้ทีเดียวเลยไหมมันรู้สึกดีได้เลยไหม
ต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนไข้ด้วยว่ากลับไปดูแลตัวเองมากน้อยแค่ไหนเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ แล้วถ้าอย่างนี้ผมแบบทำงานหนักๆอะทุกคนคนดูหลายๆคนเนี่ยคงจะเป็นเหมือนกันบางทีตึงไหล่ตึงคอแล้วรู้สึกแบบปวดช่วงหัวคิ้วอะไรเงี้ยมันเกิดจากอะไรครับ
ค่ะก็อาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อที่ตึงมากเกินไปนะคะหรือว่าอาจจะเกิดจากตัวกระดูกนะคะที่ผิดรูปได้ค่ะดังนั้นก็ต้องมาตรวจเช็คอีกทีนะคะว่าเราจะต้องวางแผนการรักษาแบบไหนจะเป็นใช้แพทย์แผนไทยหรือใช้แพทย์แผนจีนเงี้ยค่ะ
อืม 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 แพทย์แผนจีนก็ได้ถ้าเกิดสมมุติผมอยากใช้แพทย์แผนจีนนี่จะมาในลักษณะไหนครับ
แพทย์แผนจีนนะคะการรักษาของคลินิกของเรานะคะจะมีหลักๆคือการฝังเข็มการครอบแก้วการกัวซาค่ะมีหลักๆอยู่3อย่างหรือใช้ร่วมกับแพทย์แผนไทยก็จะยิ่งทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้
อ๋อ บางคนบอกว่าฝังเข็มนี่เป็นยังไงน่ากลัวหรือเปล่าคุณหมอ
ฝังเข็มไม่น่ากลัวค่ะเข็มเล็กกว่าเข็มฉีดยา10 เท่าเลย
ไอ้เล็กๆเนี่ยนะ ไอ้เข็มใหญ่ๆไม่เท่าไหร่ไอ้เข็มเล็กๆเนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บเข็มไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บใช่ไหมผมเคยสัมผัสมาครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นผมไปทำที่ทองหล่อก็ไปเคยไปฝังมาก็รู้สึกดีนะฝังมาแล้วแบบจี๊ดๆนิดนึงแต่ว่า
ใช่ ค่ะ ใช่
พอค้างๆไว้ก็เสียวอย่างหนึ่งคือดูหนังเยอะ
อ่า
เสียวแบบ แต่แค่นั้นเอง
ค่ะ
<laughs> นะครับแล้วก็มีเรื่องของครอบแก้วนี่ผมก็เคยทำนะตรงหมอเขาใช้น้ำมันใช่ไหมแล้วก็เอาแก้วลูดขึ้นโอ้ยนั้น
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะจะเรียกว่าแก้วรี
อันนั้นสบายมากทุกคนโคตรสบายเลยอันนี้หมอก็ทำได้ด้วยใช่ไหม
ทำได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลองให้หมอ ตรวจร่างกายผมก่อนดีกว่านะทุกคนว่าต้องทำอะไรบ้างครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องกรอกประวัติกันก่อนนะทุกคนอันนี้เป็นประวัติคนไข้นะครับ เอาละทุกคนตอนนี้ก็ เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้วแต่ว่านี่คือห้องแพทย์แผนจีนนะครับตอนนี้เราจะทำอะไรนะคุณหมอ
ก็อันนี้คือหลักๆมีเรื่องการปวดหลังสันหลัง
ใช่
ด้านล่างใช่ไหมคะแล้วก็มีเรื่องบ่าใช่ไหมคะก็จะ
ใช่แล้ว ใช่
เริ่มต้นในการฝังเข็มก่อนแล้วก็มีครอบแก้ว
ครอบแก้ว
ใช่หลักๆมีสองอย่างนะวันนี้
โอเคครับ
ค่ะแล้วก็ฝังเข็มก็คือใช้การกระตุ้นไฟฟ้าร่วมด้วย
อ๋อ
ใช่
กระตุ้นไฟฟ้า โอเคครับเดี๋ยวเชิญคุณหมอเลยครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้มันจะ ช่วยอะไรครับฝังเข็มอะ
ฝังเข็มนะคะหลักๆก็คือช่วยคลายกล้ามเนื้อในกล้ามเนื้อส่วนลึกค่ะแล้วก็จะช่วยเรื่องกระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้มาเลี้ยงบริเวณนั้นมากขึ้นใช่
ที่ อ๋อ
ตรงนี้ก็ค่อนข้างตึงนิดหน่อย โอเคขอเช็คกล้ามเนื้อนิดนึง โอเคหลังข้างนี้จะตึงกว่า ขออนุญาตนะคะ
ก็ตอนนี้ก็ เปิดไฟฟ้าไหลเข้าผ่านเข็มเรียบร้อยแล้วหมอให้พี่พลอยนอนพัก20 นาที
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหมุนไฟฟ้าเล่น
ระหว่างนี้ ใช่เอาตัวไหนดี
ได้แรงกว่านี้
เอาตัวไหนดี
อย่า
บ้า <laughs> บ้า
ให้ติดตามพวกมึงบ้างนะ
<laughs> ตอนนี้รู้สึกไงบ้างพี่พลอย
มันเหมือนมีอะไรมาสะกิดตึ๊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 ดอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้แบบว่าเหมือนไฟช็อตนะ
อืม อ๋อ
มันแค่เหมือนกระตุ้นแบบเอามือมาแตะตึ๊ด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 แค่นี้เอง
เหมือนโดนอะไรกัดอะ
ไม่มีเลยไม่มีความรู้สึกเจ็บเลย
แค่เหมือนหัวใจเต้นตึกๆเฉยๆ
เออเออประมาณนั้นอ่ะ
มีเส้นประสาทเต้นตรงนั้นเฉยๆใช่ไหม
เออเออใช่แค่นั้นเอง ทีแรกกูนึกว่าแม่งแบบโอ้โหเหี้ยช็อตกูแน่เลย
ตูนถอดปลั๊กดิถอดปลั๊ก
อ๋อ
มาเสียบปลั๊กแทน
ไม่น่ากลัว
อืม
ความรู้สึกคือไม่มีอะไรเจ็บอ่ะ
เนี่ยแต่ถ้างั้นเราไม่กลัวไม่พอละเราไปนั่งนิ่งๆ20 นาทีเรา
ไปนั่งกินข้าวกันดีกว่าปะ
รอหมอมา ไป ทุกคน ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครบ20 นาทีนะทุกคนคุณหมอก็กำลัง ถอดเอาเข็มออกนะ เป็นไงบ้างพี่พลอย
หลับไปแล้วล่าสุด
เออนี่คือ
หลับไปแล้วไง
หลับไปแล้ว
ก็โอเค มันไม่เจ็บอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังเข้าไปสู่ขั้นตอนการ
ต่อไปก็เดี๋ยวครอบแก้วต่อเลย
ตอนนี้รู้สึกคลายขึ้นไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ก็คือกำลังจะเตรียม ก่อนที่จะครอบแก้วนะคะ ก็จะนวดนวดคลายนิดนึง
มันคืออะไรครับที่ใช้อยู่เนี่ย
น้ำมันค่ะ ช่วยทำให้เรื่อง
เป็นน้ำมันพืช
ไม่ใช่
หาได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
น้ำมันนวดค่ะ น้ำมันของ OMD ใช่
เป็นน้ำมันของทางคลินิกโดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะครอบแก้วนะทุกคน นี่ตอนนี้ หมอทำอะไรครับ
เตรียมอุปกรณ์ค่ะ เตรียมจะครอบแก้ว
มีไฟด้วย
เก็บตัว
แต่ตอนนี้ตอนหมอเขาลงน้ำมันเมื่อกี้สบายเลย
โอ้รวดเร็วว่องไว
อันนี้ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับหมอ
ก็เดี๋ยวจะเดินแก้วแก้วกระพริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักประมาณ5นาที แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งแก้วไว้ประมาณ8นาทีค่ะ
เสียงโต
อย่าง นี้เจ็บไปไหมคะ
ไม่ อันนี้มันจะแก้อาการแบบไหนครับเนี่ย
ช่วยเรื่องการผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ พวกที่กล้ามเนื้อตึง ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตค่ะ แล้วก็พวกที่ตากแอร์เยอะมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย จะช่วยได้
มีตากแอร์เยอะมากเกินไปด้วยเหรอ
บางทีเราตากแอร์เยอะเกินไปใช่ไหมคะ แล้วกล้ามเนื้อคอเราอยู่บริเวณตรงที่แอร์ตกพอดีทำให้กล้ามเนื้อตึงค่ะ
อ๋อ
ใช่ บางคนแบบก็เลยแบบมีออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยค่ะ
เพิ่งรู้ว่าเนี่ยมีแบบตากแอร์มากเกินไปด้วย
ก็ใช่พี่พลอยอยู่ห้องแอร์บ่อยไง
เหมือน โดนลมเย็นมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ความรู้สึกมันก็จะแบบ มันอุ่นๆอะแค่อุ่นๆไม่ร้อนไม่อะไร
ใช่ เราใช้หลักในการที่ให้ไฟดูดออกมาให้มันเป็นสูญญากาศค่ะ แล้วก็ดึงเนื้อขึ้นมา จะช่วยทำให้คลายกล้ามเนื้อเอาของเสียออกจากกล้ามเนื้อค่ะ เพิ่มการไหลเวียนโลหิต รอยครอบแก้วนะคะ ก็จะบอกได้ว่าอ๋อเกิดเป็นสาเหตุมาจากอะไร ถ้าสมมติว่าเป็นสีม่วงคล้ำแสดงว่าเลือดลมเราเดินไม่ดีค่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นสีแดงก็แสดงว่ามีความร้อน ถ้าออกสีชมพูสุขภาพดี
หนังจีนการ์ตูนภาคไฟแตก
โดนเยอะๆอย่างนี้เป็นไงพี่พลอย
ก็ เหมือนอะไรมาดูดอยู่ที่หลังอะ
ปิงนะปิง
เออประมาณนั้นแต่ว่า
ปิงไม่มีความรู้สึกนะ
มันก็ไม่เจ็บนะ
ในตัวพี่พลอยกลายเป็นกอซิลล่าแล้วอ่ะ
เออว่ะ
พ่นไฟแล้ว
คนอะตอมเบก อะตอม
ต้องไปเกิด
ถ้าสีมันออกมาเป็นอย่างนี้ถือว่าเป็นยังไงครับหมอเนี่ย
สีตอนนี้ถ้าสวนแรกๆคือยัง ค่อนข้างที่จะคล้ำออกคล้ำนิดนึงแสดงว่ามีอาการเลือดลมเดินได้ไม่ค่อยดีอะค่ะแต่ยังเห็นสีนี่เห็นไหมคะจะค่อนข้างจะออกม่วงๆนิดนึงออกเขียว
อ๋อ อืม
แดงๆคล้ำๆนิดนึงอันนี้แสดงว่าเลือดลมเดินไม่ดีมากๆยิ่งถ้าเราปวดมากๆเนี้ยแสดงว่ามีอาการตึงจะขึ้นม่วงๆแดงๆใช่ค่ะ
ดู ดูที่สีได้เลยใช่ไหม ถ้าดีๆนี่คือมันจะเป็นสีชมพูไม่ออกม่วงอย่างนี้
ใช่จะไม่เข้มขนาดนี้
อ๋อ
อันนี้แสดงว่ามีอาการตึงค่อนข้างหลายส่วนอยู่
ไม่ค่อยดีเลยนะพี่พลอย
ใช่ ขออนุญาตคมนะคะ
โอเคอันนี้ก็ทิ้งไว้8 นาที
ใช่ค่ะ
โอเคครับเรารอ8 นาที
เป็นไงบ้างความรู้สึกพี่บอย
สบาย ไม่ใช่
นอนแล้วสิท่าฟังจากเสียง
ใช่ ครึ่งชั่วโมงนี่แบบว่า หลับได้หลับแล้วเนี่ยแต่จริงๆก็หลับได้แหละ
ก็อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
สำหรับฝังเข็มและครอบแก้ว
นี่คือสิ้นสุดแผนจีน
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่เหลือ
แน่นมาก
แผนไทย
แผนไทยใช่ โล่งเลยอะหลังคือแบบ นี่กูมีหลังวะเนี่ย
ไม่มีแล้วตอนเนี้ยโดนดูดออกไปหมดแล้ว
บอกเลยว่าแน่นมาก เชิญมาครับ
เดี๋ยว ไปต่อแผนไทยดีกว่าทุกคน เอาละครับทุกคนครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมทำมาก็จะมีฝังเข็มนะครับแล้วก็ครอบแก้วแล้วก็ ดึงดัดกระดูกนะครับทุกคนตอนนี้3ข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยตกอยู่ราวๆเกือบ 3,000 บาทเลยนะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยเขาจะมีหลายอย่างมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับแต่ว่าหลักๆที่ทำมาเนี่ยไอ อะไรนะครอบแก้วเนี่ย400 บาทต่อครั้งนะทุกคนแล้วก็ฝังเข็ม800 บาทแล้วก็ดึงดัดกระดูกเนี่ยเท่าไหร่ดึงดัดกระดูกก็800 บาทโอ้โห รวมๆแล้วก็เกือบ 3,000 บาทเลยนะครับแต่ว่า มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับใครที่อยากจะนวดสปอร์ตด้วยนะครับแล้วก็ดึงดัดกระดูกด้วยเนี่ยพร้อมกันเบ็ดเสร็จเนี่ยถ้าทำแยกเนี่ยประมาณ 2,000 บาทแต่ว่าโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ทำแค่ครั้งละ900 บาทเท่านั้นเองทุกคนแล้วใครที่อยากจะรู้ข้อมูลต่างๆนะครับสอบถามโดยละเอียดคุยกับคุณหมอโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook Fanpage ไว้ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะทุกคนใครที่สะดวกสาขาตรงไหนหรือว่า อยากไปที่ตรงไหนเนี่ยมีที่สาขา โชคชัย 4 แล้วก็ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับใครเลือกเลยแล้วแต่ชอบเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ